โอ้ยแซ่บมาก นี่ค่ะ ดูความน่ากิน อือหือ ทอดไปจ้า ใจเย็นๆนะคะ เอาละจ้า ค่อยๆเทปลาใส่ลงไป นี่นี่บอกเลยค่ะ ใส่มะเขือเทศ ลงไป เบาแก๊สลงจ้า เพิ่มความแซ่บกันค่ะ ง่ายจบครบในช่องเดียว สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ รักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวกันค่ะ อืม นี่เลยค่ะ วันนี้นะคะ มากับปลานิลทอดกรอบต้มยำน้ำใสจ้า วันนี้กันจะเอาปลานิลนะคะ ไม่ได้ต้มยำแบบสดๆเนาะ เอามาทอดก่อน อ่า ทอดให้กรอบข้างนอกนะ คือหนังที่มันมีความกรอบๆจากการทอดอ่ะ พอเวลาเราไปต้ม หนังมันก็จะพอง หนังมันก็จะฟู เนื้อมันก็จะอร่อยอ่ะ วัตถุดิบที่การใช้อ่ะเนาะ ปลานิลหนึ่งตัว ว้าว ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วการก็จะหั่นเป็นท่อนๆ เตรียมไว้ เครื่องต้มยำของการ การจะใส่มะเขือเทศ แล้วก็ข่าหนึ่งแง่งน้อยๆ ตะไคร้หนึ่งต้น รากผักชีหนึ่งราก ใบมะกรูดเล็กน้อย แล้วก็มีหอมแดงค่ะ หอมแดงถ้ายิ่งใส่เยอะๆ น้ำซุปมันจะหวาน นี่เลยค่ะ การใส่ประมาณสองหัวค่ะ ผักที่การจะใส่ก็มีผักชีฝรั่ง แล้วก็ใส่กระเพราเพิ่มความหอม แล้วก็เพิ่มความร้อนให้กับเมนูนี้ บอกเลยต้มยำน้ำใสใส่ใบกระเพรา อื้อหือ มันถึงอ่ะ มันถึงรสชาติต้มยำนะ อันนี้ค่ะ แซบไม่แซบอยู่ที่ตรงนี้ด้วย ก็คือการจะตำพริกขี้หนูสวนสักประมาณสองช้อนนะคะ บุบุพอแตก แล้วการก็ลอยน้ำมะนาว น้ำมะนาวที่การลอยไว้นี่ประมาณห้าช้อน แล้วการก็ลอยไว้แบบนี้ เพื่อป้องกันไม่ให้พริกอ่ะที่บุบุไว้อ่ะมันดำค่ะ แล้วก็สีมันยังสวยนี่เลยค่ะ แซ่บๆถ้วยนี้ เพิ่มความกลมกล่อมนะ มะขามเปียกของการที่จะเป็นน้ำมะขามเปียกหนึ่งก้อนนี้ก็ประมาณหนึ่งช้อน เท่านี้ค่ะ วัตถุดิบที่จะทำนะคะ ไปค่ะ ลงมือทำกันค่ะ ก่อนจะไปต้มยำค่ะ เรามาทอดปลานิลกันก่อนนะคะ ค่ะ ใส่น้ำมันนะคะ และอันนี้น้ำมันเป็นน้ำมันทอดหมูครั้งก่อนค่ะ จะเอามาทอดปลา เหยาะเกลือลงไปในน้ำมันค่ะ นิดนึง พอน้ำมันร้อนได้ที่เราก็ปรับลงใช้ไฟกลางในการทอด นี่ปลาของเราก็พร้อมที่จะลงไปแหวกว่าย <laughs> ใส่ปลาลงไปเลยค่ะ ปลาเป็นชิ้นๆ ใช้ไฟกลางๆ ค่อยๆทอดปลาไปนะคะ ทอดไปจ้า ใจเย็นๆนะคะ แวบไปกวาดบ้านก่อนค่ะ นี่จ้า ปลามีความเหลืองด้านหนึ่งแล้วนะคะ อ้าวค่ะ ทีนี้เราจะมากลับพลิกด้านกันค่ะ อ้าวค่ะ ปลาไม่ติดกระทะแล้ว ไม่ติดกระทะแล้ว นี่เห็นไหมมันไม่ติดกระทะแล้ว แต่ว่ามันติดกันเองนะจ๊ะ <laughs> ไม่ใช่ปัญหาค่ะ อ่า อ่าหนึ่งสองสามกลับค่ะ กลับพลิกด้านปลา อ่า ทีนี้เราก็รอให้อีกด้านหนึ่งค่ะ มีความเหลืองกรอบ อย่าทอดให้แห้งเกินนะ ก่อนที่จะยกปลาขึ้น การจะเร่งไฟแรงสุดค่ะ เพื่อไล่น้ำมัน นี่ประมาณนี้จ้า เราก็จะช้อนปลาขึ้น เราก็จะได้ปลาทอดกรอบนอกนุ่มในค่ะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวการจะตั้งพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปประกอบร่างกันเป็นต้มยำน้ำใสแซ่บๆซดน้ำกันค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ ปลาที่การทอดแล้วก็จับแยกชิ้นใครชิ้นมันแล้วนะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้จ้า อืม ไม่อยากไปต่อแล้วอะ <laughs> เนี่ยค่ะ ทอดปลาให้ได้ลักษณะแบบนี้เนาะ กินกับข้าวสวยร้อนๆนะโหยบอกเลยค่ะ กินเพลินอร่อยจนลืมอิ่มอีกแล้วจ้า ค่ะ อันนี้ก็ตั้งหม้อไว้นะ เราจะมาต้มยำกันค่ะ ตั้งหม้อค่ะ ใส่น้ำ เราจะใส่น้ำเปล่าสักประมาณลิตรครึ่งลิตรครึ่ง เราก็จะใส่ซุปก้อนค่ะ ช่วยให้น้ำซุปมันมีความเข้มข้น ใส่เกลือค่ะ สักประมาณหนึ่งช้อนชาก่อน เอาจ้า เราละลายซุปก้อนก่อนนะ จากนั้นการก็จะต้มในส่วนของสมุนไพรนะ ก็จะมีรากผักชี ตะไคร้ ตะไคร้หนึ่งต้นหั่นแฉลบเนาะ ต้นใหญ่ ข่าค่ะ ข่าหั่นแว่น แล้วก็หอมแดง เก็บในส่วนของมะเขือเทศไว้ก่อน การจะต้มสมุนไพรอะค่ะ สักประมาณห้านาทีค่ะ เอาละจ้า ตอนนี้นะคะ การก็ต้มสมุนไพร นี่ เดือดมาสักพักหนึ่งละ เอาให้กลิ่นอะกลิ่นข่ากลิ่นตะไคร้อะมันออก เนี่ย ค่ะ ทีนี้การก็จะมาปรุงในส่วนของรสชาติกันก่อนเลย น้ำมะขามเปียกค่ะ ใส่ลงไป ตามด้วยน้ำปลาค่ะ น้ำปลาหนึ่งทัพพี อันนี้เท่ากับห้าช้อนนะคะ ที่การจะเติมลงไป นี่ค่ะ ห้าช้อนกินข้าวอ่ะ ห้าช้อนโต๊ะ อืม มีเปรี้ยวมีเค็ม โอ้ยพอดีเลย ค่ะ ประมาณนี้จ้า เสร็จแล้วการก็จะเอาค่ะ ปลาค่ะ ใส่ลงไป ทยอยใส่ ค่อยๆเทปลาใส่ลงไป นี่นี่บอกเลยค่ะ อือหือ น่ากินอ่ะ ใครมีเห็ดฟางใส่เห็ดฟางเพิ่มลงไปด้วยนะ ของการไปหาเห็ดฟางแล้วเห็ดฟางมันเหมือนกับอยากกลับตลาดอ่ะ <laughs> มันเหี่ยว หน้าร้อนอ่ะเนาะ ใส่มะเขือเทศ ลงไปเป็นลูกเลย แล้วแต่ความชอบเลยนะ มะเขือเทศใครอยากจะใส่ก่อน อยากจะชอบให้มันแบบเละๆหน่อยอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่ค่ะ ใบมะกรูดฉีกค่ะ ใส่ลงไป ตอนนี้มีอะไรก็จับใส่ใส่ใส่ลงไป นี่ไงคะ การที่เราทอดก่อนอะปลา การอย่างที่การบอกอะพอเวลาเราเอามาต้มปุ๊บ เห็นหนังไหม หนังมันจะพองขึ้น หนังมันจะฟู แล้วมันจะพองขึ้น เห็นไหม นี่ไง ความน่ากินมันอยู่ตรงนี้ ไม่รู้นะ <laughs> แต่ก็คือการชอบอ่ะ คือทอดให้มันมีความกรอบข้างนอกอ่ะ พอเวลาเราเอามาต้มยำแบบเนี้ย อ่า แล้วเราก็ไม่ต้องกลัวด้วยว่าปลามันจะคาว นี่เลยค่ะ หนังมันจะมีความฟูๆ เนาะ ชิมรสชาติอีกทีนึงจ้า หลังจากใส่ปลาลงไปแล้ว รสชาติมีความเข้มข้นนะ มีความเปรี้ยว มันเปรี้ยวอมหวาน แต่ว่ามันยังไม่แซ่บ เพราะว่าเรายังไม่ได้ใส่ส่วนนี้ลงไป ส่วนนี้จ้า <laughs> ค่ะ จะปล่อยเดือดสักพักหนึ่งนะคะ ให้มะเขือเทศมันมีความนิ่มๆหน่อย ให้น้ำทรงน้ำซุปอะค่ะ มันซึมเข้าในชิ้นปลา ให้หนังปลามันพองเต็มที่ นี่เลยเห็นไหม ดูดิ พอยิ่งมันโดนน้ำร้อน มันยิ่งเจอความเดือดเดือดอะ ความร้อนร้อนอะ หนังปลามันก็จะพอง มันก็จะฟูขึ้นนะคะ ค่ะ ทีนี้เราก็เบาแก๊สลงจ้า ไม่จำเป็นที่จะต้องให้เดือดพล่านแล้วนะคะ ทุกอย่างก็สุกได้ที่กลิ่นหอมได้ที่รสชาติ อื้อหือ ดีมากเลย แต่ทีนี้ยังขาดความแซ่บค่ะ อย่างที่การบอกค่ะ เราก็อันดับเกือบท้ายสุดสุดท้ายเราก็มาใส่ใบกระเพราค่ะ เพิ่มความหอมแล้วก็ความร้อนแรง ความสดชื่น แล้วก็ใบผักชีฝรั่งค่ะ หั่นท่อนแบบนี้ เบาแก๊สลงนะคะ เพิ่มความแซ่บกันค่ะ ใช้ช้อนกลางตักนะ การจะตวงให้เห็นเป็นแบบว่าชัดๆ ก็ใช้ช้อนตวง อ่า สักประมาณสามช้อนก่อน พริกลอยมะนาวแบบนี้นะ ประมาณสามช้อน ใส่แล้วก็ลองชิมดูก่อน ว่าความแซ่บตามที่เราต้องการไหม ปรับแต่งรสชาติให้ได้ตามความชอบเลยนะ ความแซ่บก็ให้ได้ตามความชอบ โอ้ย แซ่บมาก บอกเลย แซ่บจริงๆ แล้วพอใส่ใบกระเพราเข้าไปอ่ะ มันจะมีความหอมชวนกินเลยนะ จ้า เรียบร้อยแล้วค่ะ ชิมรสถูกใจแซ่บ อื้อหือ บอกเลยค่ะ แซ่บมากๆเลย นี่ ให้ดูความปลาทอดนะ เป็นชิ้นๆแบบนี้เลย นี่ค่ะ ดูความน่ากิน อื้อหือ ต้มยำปลานิลทอดน้ำใสค่ะ แบบนี้เลยค่ะ แซ่บๆ หอมปุ้งๆกันไปเลยจ้า ง่ายๆนะคะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ นะ ลองปรับดูค่ะ แล้วก็เอาของการเป็นแนวทางนะจ๊ะ